สุโขทัยถือว่าเป็นแหล่งชุมชนที่ผลิตเครื่องเงินเครื่องทองได้เป็นที่ยอมรับของประเทศไทยเลยนะครับ เพราะว่าลวดลายของสุโขทัยจะมีความละเอียดอ่อนวิจิตรแล้วก็งดงาม จริง ๆ แล้วลวดลายดั้งเดิมมาจากผนังโบราณสถาน อย่างเช่นวัดนางพญา เราไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของสุโขทัยในสมัยก่อน จะเริ่มต้นด้วยการขึ้นแผ่นติดลาย จึงทำให้เครื่องเงินขนาดใหญ่น้ำหนักมาก จะสวมใส่ในโอกาสสำคัญต่างๆ เท่านั้นนะครับ เราก็เลยมีแนวคิดที่จะออกแบบมาเพื่อให้ร่วมสมัยมากขึ้น แล้วก็มีขนาดเล็กลง เพื่อให้ผู้คนสามารถสวมใส่ได้ในทุกวัน ลวดลายดั้งเดิมก็คือการนำลวดพันเกลียวมาทำเป็นเถาวัลย์ดอกไม้ สัตว์ต่างๆ สินค้าค่อนข้างหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นทับทรวง แหวน จี้ สร้อย กำไล ต่างหู สมัยก่อนอะอย่างการรีดแผ่นหรือการขึ้น pattern จะต้องใช้แรงคน แต่ปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีในการใช้เครื่องรีดทำให้ผลิตได้ง่ายขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์เดิมก็คือเป็นงานทำมือ จะมีความพิเศษตรงที่ว่าแต่ละชิ้นจะไม่เหมือนกันเลย ถ้าเป็นดอกพิกุลพันเกลียวขึ้นเป็นดอกก็ร้อยต่อกันเป็นผืน มีความพลิ้วไหวได้ เราก็เลยออกแบบให้มีขนาดเล็กลงเป็นเนคไทเสื้อคลุมเป็นเสื้อกั๊กแล้วก็มีผมเงินเป็นงานที่โดดเด่นของบ้านน้าไทยเลยนะ พอเราเริ่มเข้ามาอบรมกับศักดิ์สิทธิ์แล้วเรารู้สึกว่ามันมีแนวคิดให้เราเยอะแยะมากมาย มันเป็นมูลค่าที่มันไม่สามารถประเมินได้ เราก็เลยเริ่มอบรมกับหน่วยงานต่างๆ ในการพัฒนารูปแบบของผลิตภัณฑ์เรามาไทยเป็นแบรนด์ที่พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความทันสมัยมากขึ้น มีการต่อยอดเยอะแยะมากมาย จากนั้นทางศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ได้ส่งเสริมทางด้านการตลาดให้เรา ช่องทางการขายของบ้านนาไทยหลักๆ เลยคือที่สุโขทัยนะครับ แล้วก็มีสาขาอยู่ที่เจเจมอมีการออกบูธทั่วประเทศ แล้วก็ทางออนไลน์ของบ้านนาไทยเลย เราไม่ได้คิดแค่ว่าเราจะขายอย่างเดียว เพราะเรามองว่าสินค้าเราเป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไปทำให้เรามีแรงผลักดันในการทำก็เลยมีการออกแบบใหม่ ๆ ให้ทันกับยุคทันสมัย มีลูกหลานที่จะสืบต่องานของเราต่อไป และส่งผลให้การสืบต่อเครื่องเงินเครื่องทองเป็นไปได้มากขึ้น